ท่านแล้วนี่นะ เป็นยังไงมั่งครับ
ก็ นี่ นี่ก็เลิกแกแย่เลยนะ เอ๊ะว่าแต่ เจ้าไปเอาเรื่องแบบนี้มาจากที่ไหนล่ะ กับความแตงโมตอนนี้เหลือฉันกับ ไอ้แตงโมโง่ๆที่เป็นฝ่ายของฝ่ายคนละฝ่ายกับพวกเราเลย
อ๋อครับผมทดลองจากพวกไอ้พวกแตงโมครับที่โดนไอ้เชื้อเบิร์กัดเออแล้วมันไม่กลายเป็นเชื้อเบิร์นะครับไอ้พวกเบิร์แหละ นั่นแหละแล้วผมก็เลยเอามาทดลองนิดหน่อย จนทำให้กลายเป็นร่างของได้นะครับ
โอเคล่ะ เจ้าจำพริกของเราได้ไหม เจ้าลองโทรสิข้าจะ
ไม่ได้เฉพาะข้า
เราจะดูหนุ่มๆเออหนุ่มๆเออออกเออออกเน่าๆหน่อยก็จะ
ฉันก็เริ่มแปลกประหลาดโอเคใช่ไหมเถอะ ฉันเริ่มแก่แล้วนะก็เลยจำไม่ค่อยได้
โอเคครับเทียนให้ท่านนะครับ
ไอ้ไอ้ปีเสีย ผมจะเตือนให้ท่านนะครับ ก็คือท่านต้องไปรับพระโอ้โอเค
โอ้ย โอ้ย เอออ่ะเรามา
นั่งดีๆก่อนครับ
โอ้ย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 อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
โอเคนะครับท่านต้องรับพาตัวไอ้เปิ้ลนะครับ ไอ้เปิ้ลมาที่ฐานของพวกเราเพื่อทำการ เอ่อทำให้มันกลายเป็นตัวครึ่งเปลือกครึ่งเผาผลไม้
อืมอืม อืมอืม
หลังจากนั้นผมก็จะไปสู้กับไอ้ฟักทองเพราะตอนที่เราได้ดูแผนที่ไอ้แตงโมมันอยู่คนละที่กับพวกนั้น
เออเอาดีเลยโอเคงั้นเราว้าไปเลยไหม
อีกสักพักคือก็จะทำงานครับเอา เครื่องทำงานใกล้เสร็จแล้วครับงั้นเออไปเตรียมเครื่องแล้วก็ไปกันเลยนะครับ
โอเคฉันเริ่มปวดเต็มทนแล้วล่ะ
โอเคครับ ว้าว
นี่ไอ ไอ ชื่ออะไร ไอไอเลี้ยง
อะไรครับท่าน เริ่มปฏิบัติภารกิจเลยไหม ได้ครับท่าน
โอเค ฉันไม่ต้องทำตามตัวแล้วพวกแกก็ไม่รู้อยู่ดีเท่าไหร่ โอเคแอปเปิ้ล
เฮ้ยไปทำอะไรเด็ก
นายนะ ไปกับฉัน โอ้ชิตแต่มันไรเนี่ยแล้วแกเป็นใครฮะหน้ากากดำพิลึกไปลา
ทำไมต้องแนะนำตัว เพราะเดี๋ยวแกก็ตายอยู่แล้ว
ปากดีแฮะแต่ก็เข้ามาเลย
ถ้าแกไม่พูดฉันก็เข้ามาอยู่แล้ว
กู มาเสียไฟบรรดากันวะ ก็ ลูกเตะตาโลกัน เราเป็นดิจิตอล ถึงจะหลบก็ไม่รอดเอ้ยขาฉันออกแล้วว่าฉันลืมโอ้ย โอ้กระจกทำได้แค่นี้เลยโอ้ขาตรงเออขาโอ้ขา
ไม่ใช่ขาที่เท้า ถึงฉันจะทำได้แค่ แต่ยังไงแกก็ไม่ได้รู้อยู่ดีว่าฉันจะทำได้แค่ไหนต่อไป
ตายซะหมัดนกแปะ
กระจอกต่อยฉันแค่เนี้ยยังทำอะไรไม่ได้เออเอ้ย แกก็ได้
คู่คู่ของ
งั้นก็
คิว
เฮ้ยฉันจะเกิดอยู่กับ แก ฉันจะโขแก จนแกจะตาย แกจะตาย ไปข้างนึง ขยี้ ขยี้ได้ปลุกสีจะเปลี่ยนโอ้ยฉันเลย
ฝั่งไหนหนาว อะ
น่ะ ต้องใช้แผงสองงานนี้ไม่ได้ไอ้แตงมันมาช้าไป ยาใส่ยาฉันต้องหยิบยาขึ้นนะ
งั้นเรามาสู้กันหน่อยสักตั้งไหมล่ะ
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาใช่ไหม อะไรอะ ตายซะ โอ้ย กำลังเติมเลย
เฮ้ยฉันหน้าฟาด
เฮ้ยผมเขียนได้ให้พลังใหม่
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเสียงจะเปลี่ยนแหละผู้กำกับช่วยทำเสียงมันเดิมๆแต่ก็ได้
โอ้ได้สิ
ไปเลยหมัดทะลุโลกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วนะ
ฉันได้คนเดียวไหม
ฮ่าฮ่าฉันได้คนเดียวฮ่าฮ่าไปตายเถอะ วะ
หมัดแรงนะเราอะ
โอ้ผมหมัดแรงตั้งแต่เกิดครับ
ใครบอก
เออนั่นน่ะใครบอกนะ ใครบอกนะใครบอกนะ แต่แล้วตั้งแต่เกิดอะแต่ไม่ใช่ฉันแล้วนะอ๋อ สักเต็มเหนียวเขี้ยวเต็มแข้งอะรู้จักไหม ไม่รู้จักรู้จักแต่ ฟาดเต็มเหนียว ไหนนะ จำไม่ได้แฮะ แต่ไม่เป็นไร ต้องใช้ระเบิดฉันจะยอมโดนเผาไปพร้อมกับแกนี่แหละเจ้า ดื้อดื้อดื้อโอ้ ไอ้บ้า ฉันจะกลายเป็นป๊อปคอร์นบ้า ว้ายไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แหละ รู้สึก ปวด โปร่งเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่า หมวกของฉัน มันกำลังจะหายไปเลย มันรู้สึก หมวกของฉัน คงอยู่ได้อีกไม่นานแน่ๆ ฟักทองฉันมาแล้วฉันมาแล้วว่าแต่เออคนไหนเนี่ยจำได้ว่าน่ะใส่หมวกสีดำ แล้วคนไหนหมวกละอ้ายนั่นไงหัวดำฮ่าฮ่าเราใส่เป็นอวัยวะไหนเลยอ่ะต้องเป็นอะไรวะหัว ตัวฉันมันถือแทโอ้แทวิด ว่าน่ะฉันจะไปแทงนายเด็ดขาดเพื่อน โอ้ยร้อน ร้อนร้อน โอเคเมื่อกี้เขาไปพลาดหัวตา เก็บการทำเพื่อนฉันไอ้หัวดำน่ารังเกียจ หา ไปกินไม่ได้วะฮี ฉันจะฟาดเราไว้ เสียงเสียงใช่แน่แน่เฮ้ย เฮ้ยทำไมแทงแค่อ่อย อ่อย ออสเตอร์ ทวาริฟัน เล่นทุกแบบและบอกเพื่อนกัน โอ้ โอเค เพื่อนจะฉันหายาในกระเป๋าให้นะ ไอ้ฟังอะไรเลย ไอ้นี่เนี่ย โอเคเลย ฉันต้องหยิบยามาจากกระเป๋าสินะแล้วก็ ชึบ ชื่อเพื่อนยินดีตอน ฮู้ ท่าน ท่านมาช่วยผมแหละไอ้ใครเอ้ยท่านด้วยใช่ไหมวะ แกเป็นใครฟะไม่ใช่เพื่อนฉันนี่ ก็ใช่ไง ไอ้แตงโมวิ่งแน่อัปเปอร์คัต ไปตายซะ ไอ้ง่างเอ้ย อาจทำเพื่อนฉัน แก ไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ ต้องอาบน้ำละไอ้แตงโม ไม่เป็นไร อาจจะได้เจอ กันแน่ ในเร็วๆนี้ จะไปก่อนละ เฮ้ย นี่นี่ มันอาจทำร้ายเพื่อนฉันไม่พอโอ้ยเพื่อนฉันเนาะ ตายเป็นๆแล้ววะน่ะเฮ้ยหายาดีกว่าโอ้ยโอ้ยจะไหวเนี่ยเฮ้ย ว่าน่าจะไหวแล้วแต่น่าจะพูดไม่ได้ เอาเทคผิดเทคถูกถูก เออ โถละเออ ดูแล้วน่าจะมีชีพจรอยู่ ดูแล้วไม่น่าจะมีชีวิตแล้ว สงสัยต้องให้ ไปที่ฐานแล้วอัปเดตสินะ เออไปต่อตัวโอเคเป็นไงมั่ง ร่างกายนี้ ทุงสนมันจะเป็นเหมือนเดิมเออไม่น่าเออ ต้องนั่งเสียไปยับไปกรเลยแต่ว่าแต่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น อ๋อ รับชมตัวต่อไปท่านในตัดจบแบบละครไทยรู้จักเปล่าให้